ถ้าพวกนี้ชำรุดหรือไม่ดีเนี่ยเราก็ทำงานด้วยความไม่ปลอดภัยแล้ว นะ อันนี้ก็แดดไม่ร้อนด้วยอะไรด้วย เราจะได้รับมอบหมายมานะให้ปฏิบัติงานคือเปลี่ยนสายอลูมิเนียม AL ธรรมดาน่ะให้เป็นสายแสก สายหุ้มอ่ะ นะน้องๆก็ทำมันมาบ่อยแล้วล่ะนี่เราก็ต้องพยายามแต่ข้างล่างนี้พิเศษหน่อยวันนี้ คือเราทำ ลาย115ซึ่งเขาไม่สามารถจะดับไฟให้เราได้ นะเพราะว่าวันนี้กระทบกระเทือนผู้ใช้ไฟรายใหญ่ ดังนั้นเราก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะ โดยเราจะดับไฟกันที่2 kV นะเราดับแต่115นี่เราไม่ดับนะทุกคนต้องตระหนักไว้ด้วยนะ ส่วนระบบ22เนี่ยทางแผนกปฏิบัติการคือทีมงานชุดแก้ไฟ จะเป็นผู้ดำเนินการดับให้เรา ส่วน115นี่ไม่ดับนะทุกคนต้องจำไว้เลยนะ อย่าไปขึ้นทำงานยกมืออะไรนี่ แต่ไม่ได้นะ งั้นเรามาทำ KYT ก่อนเช้านี้ นะรู้เรื่องงานแล้วนะเราต้องเปลี่ยนสายธรรมดาเป็นสายจากเปลี่ยนอุปกรณ์หัวเสาจากคอนทางตรงเป็นเหล็กทางโค้งปอปลา นะอันนี้เรามาดูด้วยว่ามันจะมีอันตรายอะไรบ้าง ที่จะเนี่ยในระหว่างที่เราทำเนี่ย เพราะว่าเราต้องหาจุดอันตรายก่อนเพื่อจะป้องกันไม่ให้มันเกิดนะน้องๆลองมีช่วยเสนอดิ
ระวัง115 นิ้วเพราะ115ไม่ดับครับ
เนี่ยสำคัญนี่ก็สำคัญนะดับ22 115ไม่ดับมันก็มีโอกาสอินดิวลงมาได้ คนอื่นมีอะไรไหม
ระวังอุบัติเหตุเกิดจากรถยนต์ครับ
นี่ก็สำคัญเพราะว่าเราทำงานริมถนนใช่ไหม
ทำงานข้างถนน
แม้ทั้งอุบัติเหตุจากรถด้วยเราโยนของโยนอะไรมาเราก็ต้องระวังรถด้วยนะ โอ้จะทำอะไรต้องมองด้วยไม่ใช่เฮ้ยโยนปั๊บรถวิ่งมาเป็นไงโดนกระจกเขาเพลงแตกไม่แตกทีก็หักหลบเรามาชนพวกเราอีกอันตรายไหม แล้วต่อไปมีอย่างอื่นไหม
ตรวจสอบเสาก่อนปฏิบัติงานครับ
ดูพวกทีเสานะอาจจะเดินรถชนมาก่อนเราไม่มีใครรู้ นะเปิดดูโคนดูอะไรใช่ไหมพอเราสายออกเป็นไงเสาล้มมันเลย มันก็มีเคยมีประวัติมาแล้วอาจจะคืออะไรครับ
ตรวจสอบแรงดันครับ
ได้ตรวจสอบแรงดันใช่ไหม ดีเพราะว่าเราทำงานโดยการดับไฟใช่ไหมเราก็ต้องเช็คว่าเอ๊ะดับไปยัง ดับแน่นะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ดังนั้นมันมีสี่หัวข้อที่เราเลือกใช่ไหมหนึ่งอะไรนะ
ระวัง115 นิ้ว
ระวังไฟอินดิวจาก115อันที่สองอ่ะ
ออกจากรถยนต์
เพราะเราทำงานริมถนนข้อสาม
ตรวจสอบเสาก่อนปฏิบัติงาน
ครับแล้วข้อสี่ล่ะ
ตรวจสอบแรงดันครับ
แต่นั้นตรวจสอบทุกอย่างแล้วนะทีนี้เราว่าข้อไหนอ่ะสำคัญที่สุดทุกคนลองมานั่งคิดดูด้วยว่าอันไหนสำคัญที่สุด
ข้อ14ครับ
ข้อที่สี่เพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไรข้อที่สี่ที่ว่าสำคัญสุดข้อสี่ข้อที่ตรวจสอบแรงดันใช่ไหม มันสำคัญเพราะว่าเราต้องทำงานโดยการดับไฟ แต่ถ้าเราคิดทำงานแล้วไฟไม่ดับ เกิดไฟดูดไหม อันตรายไหม
อะไรครับ
เนี่ยอันตรายฉะนั้นเราก็ต้องมีการตรวจสอบโดยใช้อะไร
วงยักษ์
ไขควงยักษ์เรียกว่าอะไรนะภาษาช่างเรียกว่า voltage detector นะเราก็ต้องตรวจสอบโดยให้ทางฝ่ายชุดแก้ไฟ ตรวจสอบให้ ถ้าชุดแก้ไฟไม่มีหรือเรามีเครื่องมือตรงนี้เองเราก็จะตรวจสอบนะหลังจากตรวจสอบแล้วทำไงต่อ แล้วก็ ช็อตกาวเปล่า ช็อตกาวเพื่ออะไร เพื่อป้องกันไฟ induce ช็อตไฟกี่เฟสกี่เฟส ถูกต้อง เราต้องทำทั้งสองเฟสนะไม่ใช่ช็อตเฟสเดียวเดี๋ยวมีช็อต A เดี๋ยว B C มีไฟมาก็ยุ่ง นะแล้วเวลาช็อตกี่จุด สองจุดนะเวลาช็อตกาวเราต้องช็อตทั้งสองจุดนะจุดต้นทางและจุดปลายทางที่เราปฏิบัติงานเสร็จแล้วก็ต้องแขวนป้ายด้วยนะ ตอนนี้เผื่อบางครั้งเนี่ยเราทำงานโดยใช้ ทดสอบเนี่ย แก้ไฟไม่รู้ประจับศพเข้าไปก็เคยมีนะ ทุกคนก็เลือกไปแล้วนะว่า ตรวจสอบแรงดัน ช็อตกาวลงดินนะฉะนั้นเราก็ต้องหาทำตั้งได้แล้วกัน เพื่อย้ำคิดย้ำทำอ่ะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ นะเรามาคิดตัวแกนแล้วกันด้านมีอะไรบ้างลองนี้ เห็นไหมหนึ่ง
ตรวจสอบแรงดัน
สอง
พร้อม
กาวลงดิน
สาม
ทำงานปลอดภัย
แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นศูนย์นะเอางี้นะ พอครบ3 ครั้งแล้วก็เปลี่ยนศูนย์ครั้งหนึ่งแล้วปุ๊บเรื่องนี้นะทุกคนพร้อมนะ หนึ่งสองสาม ตรวจสอบแรงดันช็อตกาวลงดิน ทำงานปลอดภัยโอเค ตรวจสอบแรงดันช็อตกาวลงดินทำงานปลอดภัยโอเค ตรวจสอบแรงดันช็อตกาวลงดินทำงานปลอดภัยโอเค อุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์โอเคขอบคุณมากที่ทำ KYT นะทุกคนทำงานด้วยความปลอดภัยอย่าลืมนะขั้นตอนขั้นตอนนะเราไปแยกย้ายแยกย้าย